พ็ญบารมีตั้งแต่บารมีปกติจนเป็นบารมีแบบอุปบารมีจนเป็นปรมัตถบารมีเสียสละอวัยวะเสียสละชีวิตเพื่อที่จะตรัสรู้สิ่งที่เป็นธรรมะอันยิ่งใหญ่อริยสัจสี่สมุปปฏิจจสมุปบาทเพื่อจะพาเราพ้นทุกข์อ่ะทำไมบุคคลที่สั่งสมบารมีมาขนาดเนี้ย กิ๊กว่ามันยิ่งใหญ่มากอะถ้าท่านจะเดินเจ็ดก้าวก็ไม่ใช่เรื่องแปลกในความรู้สึกกิ๊กนะอาจารย์กิ๊กรู้สึกแบบว่าแล
อืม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  เพ้ราะเราศรัทธาอืม
วสิ่งที่ท่านเสีย ใช่เราเสียสละมาขนาดเนี้ยแล้วเนี่ยพวกเราทุกคนน่ะเป็นสาวกของท่านน่ะเราเกิดมาในยุคที่มีพระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้เอาไว้แล้วธรรมะก็ยังอยู่แม่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ยังมีอยู่ทำไมเราไม่ขวนขวายที่จะพาตนเองพ้นจากความทุกข์นี่มันคือโอกาสที่มันสำคัญมากเพราะว่า
ก็ยังอยู่
นับจากนี้ต่อไปอะค่ะ เลยจากเวลานี้ต่อไปครูบาอาจารย์ที่จะมีโอกาสได้รู้ธรรมะมากขึ้นมากขึ้นอ่ะมันก็จะน้อยลงน้อยลงมันเป็นธรรมชาติของความเสื่อมไปเป็นธรรมดาใช่ไหมคะแต่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งหนูมองว่าด้วยชีวิตเนี้ยถ้าเราทำตามที่พระเจ้าสอนนะอย่างน้อยเราก็จะเป็นประโยชน์ทั้งในปัจจุบันประโยชน์ทั้งที่ตาเห็นประโยชน์เลยตาเห็นและสุดท้ายมันจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับตัวเองคือเราสามารถจะเดินทางไปได้ถึงความพ้นทุกข์แต่ถ้าปัจจุบันชาติเราไม่สั่งสมตัวเองอย่างเต็มกำลังความสามารถอ่ะบารมีเราจะเต็มเมื่อไหร่ เพราะว่าอย่างที่อาจารย์พูดเสมออาจารย์เชียร์ให้คนเป็นพระโสดาบันถูกไหมคะเชียร์ให้คนพ้นทุกข์เพราะฉะนั้นการจะเป็นพระโสดาบันได้นั่นหมายถึงว่าคุณจะต้องปฏิบัติอย่างถูกต้องศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา balance พร้อมกับบารมีที่คุณทำมามันเต็มมันจึงสามารถที่จะข้ามพ้นจากความเป็นปุถุชนไปเป็นอริยบุคคลได้เพราะฉะนั้นตอนนี้เชื่อมั่นว่าการที่เราได้มาสนทนาธรรมกันวันนี้ค่ะเราเป็นกลุ่มก้อนของกัลยาณมิตรเนาะเราต้องขอบคุณอาจารย์เบียร์มากๆที่เป็นบุคคลหนึ่งที่ได้เสียสละตนเองนะคะเพื่อจะทำให้คนพุทธได้ตื่นรู้แล้วก็เดินตามคำสั่งสอนของพระเจ้าอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ใช่ อืม ใช่
สาธุอนุโมทนาจ้า
เพราะ
อาจารย์ขอเติมนิดเดียวเรื่องที่เราคุยกันเรื่องการเดินเจ็ดก้าวมันมีพระสูตรอีกพระสูตรหนึ่งที่มันก็
อืม
ค่ะ
พอจะสอดรับได้ว่าพระองค์เนี่ยทรงแตกต่างจากคนอื่นคือเรื่องของลักษณะมหาบุรุษ
อืม
มหาบุรุษเนี่ยมีได้คนเดียวด้วยมันมีคนเดียวเท่านั้นที่จะมีลักษณะของมหาบุรุษได้ไอ้ตัวเนี้ยก็เป็นหนึ่งในความพิเศษที่พระองค์จะมีได้มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่มันจะมีเกิดขึ้นทั้งที่มันก็เป็นแค่คนเดียวแล้วมหาบุรุษเนี่ย
อืม
มันมีลักษณะสองลักษณะใช่ไหมสองแบบคนที่จะเป็นลักษณะมหาบุรุษได้คือหนึ่งสัมมาสัมพุทธะกับสองคือพระเจ้ามหาจักรพรรดิ แต่พระเจ้ามหาจักรพรรดิมันคือใครล่ะก็คือคนที่จะเป็นพุทธเจ้าแต่ยังไม่เป็นอ่ะคือถอยออกอ่ะในชาตินี้ไม่เป็นแต่เขาเต็มบารมีจะเป็นพุทธเจ้าแล้วแต่ถอยกลับมาก็มาเป็นพระเจ้ามหาจักรพรรดิก็เลยได้ลักษณะของมหาบุรุษ32ประการไอ้ตัวเนี้ยก็แตกต่างจากประชาชนทั่วไปคนธรรมดาทั่วไปที่คนอื่นไม่มีอย่างเงี้ยอันนี้มันก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องเนี้ยมันก็เป็นเรื่องที่แบบ ละเอียดอ่อนเข้าใจว่าเวลามันอาจารย์เห็นหลายคนเอาเรื่องการเดินเจ็ดก้าวมาโจมตีศาสนาผู้มาดูเพอร์เจอร์ไร้สาระเพราะเขาไม่เคยเห็น
อืม
ไอ้สิ่งที่มันไม่เคยเห็นไม่ได้หมายความว่าเป็นไปได้เป็นไปไม่ได้และอีกอย่างหนึ่งมันเป็นคนคนเดียวอ่ะมันเป็นแบบลักษณะที่แบบไม่มีใครเหมือนอ่ะ
พิเศษยูนิค
พิเศษใช่คือถ้าคนคนหนึ่งถ้ามันจะธรรมดาเหมือนคนอื่นมันจะเรียกว่าสัมมาสัมพุทธะคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานหรือตรัสรู้ด้วยตัวเองได้ยังไงใช่ไหมดังนั้นความเหนือกว่าปกติความเหนือกว่าธรรมดามันถูกต้องแล้วมันเหมาะสมแล้วกับการเป็นสัมมาสัมพุทธะอย่างเงี้ยแม้แต่
อืม
พรหมทั้งหลายอ่ะพรหมทั้งหลายอ่ะยังคิดว่าตัวเองคือผู้ดลบันดาลผู้สร้างทุกอย่างในโลกนี้เพราะด้วยความอยู่นานของตนอ่ะไม่เคยตายเลยก็เลยคิดว่าตัวเองเนี่ยโดนบันดาลไปหลงผิดแต่วันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยเขาไปเจอพระพุทธเจ้าอ่ะพรหมยังศิโรราบต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะพระองค์ทรงไปแสดงธรรมได้ปราบทิฏฐิพรหมอ่ะพรหมยังยอมรับได้เลยขนาดพรหมเป็นผู้มีปัญญาขนาดนั้นรู้แจ้งเห็นจริงขนาดนั้นคิดว่าตัวเองรู้ทั้งหมดแล้วอย่างเงี้ยก็ยังยอมศิโรราบต่อความรู้ยิ่งรู้พร้อมของพระพุทธเจ้ามันจึงเหนือมันจึงกระเทือนไปหมดเมื่อพระองค์ตรัสรู้อย่างเงี้ยนี่คือความ ยิ่งหย่อนเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถระลึกนึกถึงพุทธคุณหรือคุณของพระพุทธเจ้าหรือพระรัตนตรัยตัวแรกคือสัมมาสัมพุทธะให้เราระลึกนึกถึงแบบเนี้ยความวิเศษของพระองค์ความพิเศษของพระองค์มันไม่ใช่โมหะมันไม่ใช่ความหลงไหลได้ปลื้มนะแต่มันเป็นสถานการณ์จริงที่เราศึกษาเล่าเรียนแล้วเราพอจะอนุมานได้ว่ามันมีความสามารถที่จะเป็นไปได้แต่ถ้าเราจะไม่ยึดตัวนี้ไม่เป็นไรเราไประลึกถึงคุณที่พระองค์สอนธรรมะเราอะให้เราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้การระลึกถึงพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ที่พระองค์ทรงมีคุณูปการกว่าจะตรัสรู้มาได้เอาพระธรรมของพระองค์มาสั่งสอนเนี่ยมีพระธรรมบทใดบ้างที่สามารถเปลี่ยนแปลงเราได้ระลึกนึกถึงพระธรรมแบบเนี้ยว่าสามารถเอาพระธรรมมาเปลี่ยนแปลงใจแก้ไขปัญหาในชีวิตดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขจนเจริญรุ่งเรืองได้แล้วระลึกนึกถึงอริยบุคคลอย่างที่คุณจิ๊บพูดเมื่อกี้เนี่ยว่าเฮ้ยครูบาอาจารย์หลายคนกำลังศึกษาหลักคำสอนกว่าจะได้ตามหลักคำนี้ได้ท่านก็เพียรพยายามสร้างอินทรีย์บารมีของตัวท่านเองจนได้ภูมิอรรถภูมิธรรมที่เป็นปัจจตังรู้เฉพาะตนของท่านได้เราควรแก่การเข้าไปนั่งใกล้ๆครูบาอาจารย์เพราะท่านเนี่ยรับภูมิอรรถภูมิธรรมต่อจากพระพุทธเจ้าท่านเป็นสมณะสักยปุตยะเป็นบุตรที่เกิดโดยปากโดยธรรมโดยโอษฐ์ของพระศาสดาโดยตรงเป็นบุตรที่เกิดโดยตรงควรแก่การศึกษาเล่าเรียนและเข้าไปนั่งใกล้ๆท่านเพื่อมีโอกาสในการฟังภูมิอรรถภูมิธรรมที่ท่านศึกษาเล่าเรียนและปฏิบัติจนรู้แจ้งเห็นจริงเนี่ยเราควรแก่การเข้าไปหาครูบาอาจารย์เหล่านี้เนี่ยเรียกว่าระลึกนึกถึงพระสงฆ์ก็คือระลึกนึกถึงเหนือหน่อเนื้อแห่งพระศาสดาสัมมาสัมพุทธะระลึกนึกถึงคุณงามความดีที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นเนื้อนาบุญแก่เราได้การเป็นเนื้อนาไม่ใช่ว่าไปทำบุญอย่างเดียวการเป็นเนื้อนาที่ถูกต้องคือไปได้ยินได้ฟังธรรมแล้วนำธรรมนั้นมาปฏิบัติตามมองท่านเป็นครูบาอาจารย์เป็นอริยสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าแล้วเราได้ประโยชน์จากการฟังธรรมนั้นแล้วแก้ไขสันดานตัวเองได้นั่นแหละเรียกว่าเนื้อนาบุญของแท้ไม่เกี่ยวกับการถวายการให้ไอ้การถวายการให้มันเกิดจากการที่ท่านเนี่ยสอนเรา เราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้จึงเกิดศรัทธาแล้วเราอยากเอาของดีๆอันปราณีตไปให้แก่ท่านไปถวายแก่ท่านเพื่อบำรุงธาตุขันธ์เพื่อสนับสนุนส่งเสริมให้ท่านเนี่ยสอนลูกศิษย์ลูกหาต่อไปนั่นมันเป็นส่วนน้อยเท่านั้นเองแต่ไอ้ส่วนที่เป็นคำว่าเนื้อนาจริงๆเนี่ยมันเกิดจากคำว่าเนื้อนาบุญแก่โลกคำว่าเนื้อนาบุญแก่โลกคือท่านจดจำหลักคำสอนจนปฏิบัติตามได้จนมีความละสังโยชน์ออกได้เห็นผู้บาปคุณธรรมชัดเจนจึงนำมาบอกสอนต่อดังนั้นทำไมอริยบุคคลจึงเป็นหนึ่งในรัตนตรัยเพราะมีคุณูปการเนี่ยไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าพระพุทธเจ้าเพราะเป็นเนื้อนาของพระองค์โดยตรงเป็นผู้รับภูมิอรรถภูมิธรรมมาจากพระองค์โดยตรงแล้วมีคุณูปการในการประกาศคำสอนนี้เป็นผู้รู้ตามแม้จะไม่ใช่ผู้รู้มรรคโดยตนตั้งแต่แรกแต่เป็นผู้รู้ตามมรรคเดินตามมรรคนี้พระพุทธเจ้าเป็นผู้รู้มรรคสาวกเป็นผู้เดินตามมรรครู้ตามมรรคไม่ใช่รู้แจ้งแต่เป็นผู้รู้ตามจึงเป็นหนึ่งในรัตนตรัยไงจึงเป็นบุคคลที่หาได้ยากในโลกตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปพระองค์บอกว่าโสดาบันขึ้นไปก็นับว่าเป็นรัตนะห้า คือบุคคลที่ปฏิบัติตามธรรมได้จนสมควรแก่ธรรมนี่หาได้ยากเพราะกว่าจะปฏิบัติตามธรรมจนเห็นตามธรรมได้คือโสดาบันเนี่ยมันไม่ง่ายนะดังนั้นอย่างที่คุณจิ๊บพูดว่าควรแก่การไปกราบไปลุกลับกราบไหว้ให้อาสนะแก่ท่านไปปฏิบัติพัดวีเพื่ออะไรเพื่อให้เรามีโอกาสในการเงี่ยหูลงฟังธรรมนั้นแล้วนำมาปฏิบัติตามนี่คือการระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณน้อมโอปนยิโกน้อมเข้าหาตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้
อืม
ส
อืมสาธุ
สา
าธ
ค่ะ
ธุ
พระอาจารย์พูดแล้วทำให้พี่ตานึกถึงสิ่งหนึ่งค่ะพี่ตาไปสังเวชทั้งสี่บ่อยเนาะแล้วทุกครั้งอะที่ได้ไปที่ประสูติที่ตรัสรู้ที่ปรินิพพานอะจะรู้สึกซาบซึ้งเพราะรู้สึกว่ามันเกี่ยวเนื่องกับพุทธเจ้าแต่พอแบบไปที่ที่ท่านแสดงปฐมเทศนาไปมาเป็นแบบ10-20
ุค่ะ
ครั้งก็ยังไม่ได้ซาบซึ้งรู้สึกลึกซึ้งมากแต่มีอยู่ครั้งหนึ่งอะที่ไปนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วก็สวดบท ธรรมจักรกัปปวัตนสูตรใช่แล้วก็มีพระสวดอยู่ด้วยเนี่ยพี่จะแบบบางทีก็พาพระไปเงี้ย
ธรรมจักร
แล้วบังเอิญพอสวดไปแล้วเพิ่งจะเห็นคุณค่าว่าทำไมที่นี้ถึงได้สำคัญทำไมที่นี้ถึงได้เป็นหนึ่งในสี่สังเวยเพราะมันเห็นถึงความรู้สึกที่ว่า วงล้อธรรมของพระพุทธเจ้าได้หมุนแล้ว ธรรมะของเจ้าได้หมุนเคลื่อนแล้วมีคนพิสูจน์ธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วก็คือท่านอัญญาโกณฑัญญะว่าธรรมะที่เจ้าตรัสรู้นั้นสามารถทำให้บุคคลธรรมดาอีกหนึ่งคนสามารถตรัสรู้ตามได้ นี่คือคุณค่าของการมีรัตนตรัยเกิดขึ้นนี่คือคุณค่าของการมีสงฆ์เกิดขึ้นครั้งแรกมันเลยเป็นครั้งแรกที่ทำให้พี่รู้สึกว่าอ๋อพี่ก้มลงกราบตรงสถานที่ปฐมเทศนาแล้วรู้สึกซาบซึ้งได้พอๆกับอีก3ที่เพราะแต่ก่อนเราก็รำลึกถึงแต่พุทธเจ้าแต่เราก็ไม่เข้าใจว่าพระสงฆ์สำคัญอย่างไรพระอริยสงฆ์สำคัญอย่างไรนะคะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยพี่นั่งดูวันนี้นั่งดูอยู่ตรงนี้ก็รู้สึกมีความสุขที่แบบว่าทุกคนเป็นกัลยาณมิตรกันน่ะได้มีการแบ่งปันธรรมถ้าพี่ตาไม่มีน้องกิ๊กพี่ตาก็อาจจะไม่ได้สนใจธรรมน้องกิ๊กเป็นดารารุ่นแรกๆนะคะที่จะชอบพาเพื่อนดาราไปปฏิบัติธรรมอยู่ตลอดเวลา
สาธุ
ใช่แล้วตาก็ได้สภาวะธรรมหลายครั้งที่ได้ไปกับน้องกิ๊กแล้วก็คิดว่าวันหนึ่งถ้าตาเจอครูบาอาจารย์ที่ดีนะตาก็จะต้องมาบอกน้องกิ๊กเหมือนกันมาบอกอี้นี่ก็แบบรู้จักกันมา30 ปีแล้วนะอี้เนาะ อี้ก็สนใจธรรมตั้งแต่หนุ่มๆนะสมัยก่อนก็ไปปฏิบัติธรรมไปบวชด้วย
พี่ตาสมัยเล่นละครด้วยกันนะอีนะอีจำได้ไหมเล่นละครเป็นพระนางคู่กันอะว่างๆเขานั่งสมาธินะคะอาจารย์เบียร์
อืม
โอ้สาธุ
ช่วงพักนี่เขาไม่คุยกับใครนะอีเขานั่งสมาธิแล้วก็อ่านแต่หนังสือนี่
อืม อืม
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
<laughs>
แค่เอื้อมตั้งเรื่องแค่เอื้อม
แค่เอื้อมแค่เอื้อม
อุ้ยจำได้เก่ง
ช่องเจ็ดช่องเจ็ดขึ้นไปบนดอยแต่นั่งสมาธินี่ดีอย่างนะครับอะไรที่นึกไม่ออกอ่ะ
ใช่ใช่
มันจะนึกออก
อืม
อะไรที่อยากจะนึกให้ออกแบบ ตั้งใจนึกอ่ะแบบเขาเรียกอะไรอ่ะมันจะจดความจำเก่าๆอ่ะมันจะกลับมาแบบค่อนข้างชัดมากเลยนะ
เวลาเราว่าง
เวลานั่งสมาธิบ่อยๆใช่นะแปลกมากคือแบบเสมือนหนึ่งเห็นภาพ เหมือนย้อนเวลากลับไปในห้วงเวลานั้นได้เลยอ่ะ อันนี้เรื่องจริงนะคือเคยนั่งสมาธิแล้วก็พยายามจะลองมโนภาพตอนอายุเท่านั้นเท่านี้
อืม
แล้วก็เห็นภาพนั้นจริงๆเหมือนกับเข้าไป feel ในแบบแทบจะเก็บรายละเอียดได้หมดไกลสุดที่ผมนึกได้คือตอน4 ขวบ
อืมโอ้โหอืม
มหัศจรรย์มากคือผม เออ พูดแล้วก็เวอร์คือผมชอบดูหนังจีน
อืม
แล้วมันก็มีท่าฝึกวิทยายุทธประมาณนี้
อืมแปลงร่าง
ที่ผมทำเป็นท่าแรกอ่ะ
อืม
แล้วอยู่ๆวันหนึ่งอ่ะผมนั่งสมาธิแล้วมันก็เห็นแวบภาพวาร์ปมันก็เกิดขึ้นมาก็คือย้อนกลับไปในวัย4 ขวบได้ แล้วก็มีอีกหลายๆภาพที่คิดว่าจะลืมควรจะลืมไปหมดแล้วอย่างเช่นตอนป.6 ป.5 อะไรเงี้ยมันก็มีภาพเหล่านั้นเกิดขึ้นมานี่ขนาดสมาธิแบบขั้น basic เลยนะแต่ถ้าฝึกบ่อยๆหรือฝึกจนเป็นกณิกะสมาธิเป็นอุปจาระเป็นอะไรที่ลึกซึ้งไปกว่านั้นเนี่ยก็คงจะดีกว่านี้เนาะก็ดีแหละแต่ไม่เคยรู้สึกว่าต้องอะไรอะต้องบรรลุถึงขั้นไหนมั้งแต่ก็เขาเรียกว่าถ้าทำมรรคถูกเนี่ยผลก็ถูกเนาะประมาณนี้
อืม
ธุสาธุ
ค่ะถามอีกไหมคะถามมีเพื่อนๆถามไหมคะมีแต่น่ารักมากนะคะอาจารย์หนูอ่านที่มีเพื่อนๆคอมเมนต์มาบอกว่าเนี่ยฟังอาจารย์แล้วไม่ตบยุงแล้ว
คอมเมนต์
โอ้สาธุสาธุเริ่มรักษาศีลได้
ใช่ วันนี้ทุกคนรู้สึกยังไงบ้างคะ ถ้าแบบว่ารู้สึกว่าวันนี้เป็นไลฟ์ที่ดีเนาะ ฟังเราก็มีความสุขไปกับพวกเราก็อย่าลืมกดหัวใจสีส้มๆให้อาจารย์ด้วยนะคะ อาจารย์ตั้งใจมากที่จะชวนแล้วก็เสียสละ อาจารย์งานยุ่งทั้งวันแต่อาจารย์ก็อยากจะมาแบ่งปันและชวนเพื่อนๆมาคุยกัน
ค่ะ
ประเด็นความ
มันดีเราคุยเรื่องสังคมกันบ้าง
เอาดีสังคมต้องคุยเลยเนี่ย มีแต่คนอยากรู้นะคุณอี้เป็นยังไงบ้างตอนนี้ เป็นห่วงมาก
ตอนนี้ผมน่าจะถูกฟ้องอยู่
9 คดี
ถ้ารวมอันใหม่ก็9 คดี
โอ้โห
<laughs> ใช่ แล้วคุณอี้
รักษาใจยังไงคะอี้รักษาใจยังไงยังมีกุศลได้ตลอดไหม
เขาก็พัฒนาใจตัวเองเยอะนะ เอาธรรมะมาพัฒนาเยอะมาก
คืออันนี้ก็เป็นความปรารถนาหนึ่งในสิ่งที่อยากจะทำประโยชน์แต่ว่าเมื่อเราทำประโยชน์เนี่ยมันก็ต้องไปปะทะกับคนที่เขาเสียประโยชน์
อืม
แต่ว่าประโยชน์นั้นน่ะบังเอิญว่ามันไม่ใช่ประโยชน์ของเราด้วยมันก็เลยทำให้ใจเราอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราก็เบาไปเยอะกว่าการที่เราจะเหมือนกับไปแสวงหาผลประโยชน์จากคนอื่นแล้ว เราเกิดความโลภเกินไปเนาะแต่นี่เป็นเรื่องการช่วยคนล้วนๆเลยนะครับคนที่ถูกโกงคนที่ถูกอะไรต่างๆและบางทีมันก็ต้องสัมภาษณ์ต้องเปิดเผยต่อสาธารณะอะไรเงี้ยเพื่อเป็นการเตือนสติหรือติงเตือนคนที่เขากำลังกระทำไม่ถูกอยู่อ่ะให้เขาคืนคลายกลับเอาเงินเอาอะไรคืนมาให้กับคนอื่นบ้างอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายเขาก็มองว่าเราเนี่ยไปทำให้เขาเสียหายซึ่งก็เป็นสิทธิ์ของเขาก็เลยฟ้องนะครับ1คดีอยู่ที่สระแก้วนะครับอีก9เนี่ยอยู่ที่กรุงเทพอีก8อยู่ที่กรุงเทพซึ่งก็กำลังจะต้องทำประเด็นสู้เร็วๆเนี่ยนะครับ ก็เป็นว่าผมคิดว่าการวางใจยังไงเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่ามันก็ปฏิเสธไม่ได้เนอะที่เราต้องมีความรู้สึกเหมือนกันแหละว่าเรา จะกำหนดจิตไปในทางไหนนะครับ ตอบเป็น3ประเด็นสั้นๆแล้วกันนะครับจะได้ไม่รบกวนเวลาคนอื่นหนึ่งก็คือว่าพยายามมองโลกให้กว้างขึ้นและคิดว่านี่คือหนทางที่เราเลือกเดินเอง แล้วก็อุปสรรคเป็นส่วนหนึ่งของอุปกรณ์ในการ ทำให้เราเห็นทุกข์จึงเห็นธรรมนะครับถ้าเราไม่มีอุปสรรคเราก็ไม่มีอุปกรณ์ในการเรียนรู้ธรรมะที่รวบที่รัดสั้นได้เร็วขึ้นเมื่อไหร่ที่เราทุกข์หนักๆธรรมะก็จะปรากฏแสงเด่นชัดขึ้นมันก็จะช่วยฮีลใจของเราได้มากขึ้นถ้าเราทำถึงนะครับถ้าเราทำไม่ถึงเราก็ต้องรับทุกข์ไปเต็มๆคือพลิกนิดเดียว นะครับมันก็จากสุขกับทุกข์หรือจากทุกข์กับไม่ทุกข์มันนิดเดียวจริงๆมีทุกเช้าเนี่ยสิ่งที่จะทำอันดับแรกคือเปิดมือถือแล้วก็ฟังถ้า ตอนนี้อายุก็ไม่น้อยนะจะ50ในไม่กี่ปีนะพี่กิ๊กนะเราก็อยู่กันมานานมาก
อีเด็กกว่าพี่
ผมกับพี่ตาเนี่ยใช่ฮะใช่
อีเด็กกว่าพี่
ใช่พี่กับพี่ตาที่ 30 ปี
ใช่ใช่ ใช่ใช่ผมรู้จักพี่ตา30ปีรู้จักพี่กิ๊กก็ประมาณ20กว่าปีนะครับเกือบ 30เหมือนกันเพราะผมเข้าวงการใหม่ๆก็นั่นแหละก็ใช่ใช่แล้วก็
ใช่
ข้อที่2ตอนเช้าเนี่ยตื่นมาจะฟังธรรมะถ้าตื่นความหมายผมคือบางทีมันตื่นตี 3นะ
อืม
มันมี moment ตื่นตี 3อ่ะแบบเฮ้ยเคยได้ยินแต่ว่า
พี่นอนตีสาม
คนแก่ตื่นตี 3เราตื่นตี 3แล้ววะไม่ได้ไม่ได้รีบนอนไม่ยอมตื่นอะไรเงี้ยเพราะกลัวจะเป็นคนแก่แต่บางทีนอนไม่หลับเหมือนที่อาจารย์เบียร์พูดอ่ะก็คือนอนไม่หลับเครียด
อืม อืม อืม
แล้วก็ทำอยู่2อย่างนะครับ
อืม
ก็คือฟังไอ้คลื่นอ่ะมันจะมี
เอาเสียงที่เป็นเวฟซาวอืม
ด้อมแดงมันจะเป็นคลื่นใช่เป็นคลื่นทำให้เราสงบนิ่งขึ้น แล้วที่2เนี่ยถ้ามีจังหวะเนี่ยก็จะฟังธรรมะท่านอาจารย์หลวงพ่อปราโมทย์ แล้วก็ มีวันหนึ่งเครียดมากๆเลยนะครับเครียดมากๆก็พยายามข่มใจฟังท่านเปิดฟังธรรมะหลวงพ่อปราโมทย์เนี่ยถ้าสังเกตดีๆท่านจะพูดคล้ายๆเดิม
อืม
ซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปรู้สึกตัวเข้านะดูจิตอะไรนะรู้สึกเข้าไปอย่าหลงไปคิดก็รู้ว่าหลงไปคิดอย่าไปฝืนอย่าไปบังคับมันอย่างนั้นอย่างนี้
อืม อืม
จนกระทั่งสิ่งที่ท่านพยายามเน้นย้ำคือแยก รูปแยกนามแยกกายแยกจิตได้ ซึ่งผมรู้สึกว่าผมมาทำได้มานานมากแล้ว
อืม
แต่ว่าโมเมนต์ของการที่มีทุกข์หนักๆเนี่ย
อืม
มันกลับทำให้ภาวะของการแยกกายแยกจิตมันมีประสิทธิภาพมีความหมายว่าแยกแล้วมันเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นปกติเนี่ยเราแยกแล้วเราเห็นว่าอ๋อการแยกออกมาเป็นกายกับจิตเป็นรูปกับนามเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ แต่พอเราเกิดความทุกข์แล้วจิตมันสลัดกายทิ้งในสภาวะหนึ่งเนี่ยมันรู้สึกเลยว่าเบามากเหมือนกับมันสลัดขันธ์สี่ขันธ์ออกเหลือขันธ์ขันธ์เดียวนะครับซึ่งผมเคยถามคำถามนี้กับพระอาจารย์สมทบมาแล้วว่ามันคืออะไรแต่ว่ามันทำให้เข้าใจได้นะว่า ขันธ์เนี่ยคือตัวทุกข์จริงๆมันคือตัวหน่วงตัวเหนี่ยวรั้ง
อืม อืม
เราให้เกิดสภาวะนั้นซึ่งมันก็จะสอดคล้องกับสิ่งที่ผมเรียนรู้มาตลอดคือกายรับจิตรู้อะถ้าสมองเราซึ่งเป็นกายไม่รับ จิตเราไม่ไปรู้ในสิ่งที่รับหรือมันรับอยู่แล้วเราไม่รู้ในสิ่งนั้นหรือเรารู้ รู้ในรู้อีกทีหนึ่งอ่ะก็คือรู้ให้เห็นทันว่าความรู้สึกนึกคิดของเราเป็นอย่างไรเนี่ยมันช่วยสลัดความเครียดความทุกข์ไปในเยอะได้เยอะมาก แล้วก็ประเด็นสุดท้ายเนี่ยเป็นประเด็นหักดิบสำหรับคนที่เป็นทุกข์นะครับก็คือ ต้องหาอะไรที่เป็น สิ่งที่มันตรงข้ามกับความรู้สึกที่เป็นอยู่แบบสุดโต่ง
เปลี่ยนอารมณ์อย่างเงี้ยเหรอเป็นการเปลี่ยนอารมณ์
ต้องเบนความสนใจ
อืมอืม
เป็นความสนใจไปสวิงไปอีกด้านหนึ่งที่มันแบบผมเนี่ยเป็นคนโชคดีอย่างหนึ่งนะคือผมเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยใช้ชีวิตหวือหวา
อืมอืม
พี่กิ๊กจะรู้เพราะเราเคยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันช่วงเวลาหนึ่งในละคร ไปอยู่เขาผมก็ใช้ชีวิตอยู่ผมเป็นคนโชคดีมากที่ผมใช้ชีวิตเรียบง่ายได้และผมก็รู้สึกว่ามีความสุขกับการที่ความเรียบง่ายเนี่ย มันทำให้เราไม่ต้องมีอะไรเยอะพอเราไม่ต้องมีอะไรเยอะเนี่ยมันก็ทำให้เราไม่ต้องแบบ ไม่ต้องแบกอะไรเยอะมั้งผมไม่รู้จะพูดว่าอะไรผมคิดว่าผมพบว่าข้อสำคัญในประการนี้คือผมพบว่า พุทธศาสนาเนี่ย
อืม
ธรรมะเนี่ยไม่ได้สอนให้เราปล่อยวางนะ
อืม แล้วสอนให้เรา
สอนให้เรา ไม่ยึดติด
อืม
ซึ่ง
ไม่ยึดก็ปล่อยเองอืม
มันต่างกันมากเลยผมใช้เวลา16ปีในการเข้าใจผิด ผมใช้เวลา16ปีในการเข้าใจว่าธรรมะสอนให้ปล่อยวาง
ก็ไปนั่งปล่อยนั่งปล่อย
ใช่ไปนั่งปล่อยทุกอย่างแต่ว่าถ้าเราไม่ยึดติดไม่ยึดติดคือไม่รับสัมผัสที่กระทบที่ผัสสะเนี่ยเวทนาตัณหาอุปทานมันก็จะไม่เกิด ถ้าเราแก้จุดถูกจุดเนี่ยคือเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่จิตเราเนี่ยเริ่มจะ spark เอาเรื่องเดิมที่ทำให้เราทุกข์เนี่ยกลับขึ้นมาใหม่ แล้วก็เริ่มจะต่อเนื่อง แต่งเรื่องปรุงแต่งต่อเนี่ยถ้าเราตัดมันทันนะ มันจะทำให้ความเข้มข้นของเรื่องที่จะรันต่อเนี่ย มันเบาลงแล้วก็หายไปในสุดคือไม่ยึดติด ซึ่งมันง่ายและดีกว่าการปล่อยวางปล่อยวางแปลว่าเรายึดไปแล้วเป็นก้อนใหญ่ๆเราแบกไปแล้วแล้วเราไปวางมันทีหลังซึ่งมันยาก เพราะนั้นผมเลยได้ข้อสรุปนะครับว่าสัพเพธรรมานารังอภินิเวสายะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงอันบุคคลไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเนี่ยเป็นจริง แล้วก็ช่วยได้มากแต่ไม่ยึดมั่นจังหวะไหนไม่ยึดมั่นกับอะไรไม่ยึดมั่น แล้วยึดอะไรหรือความไม่ยึดถ้าอาจารย์สมภพเนี่ยท่านแหลมคมมากนะท่านแยบขายผมอยากจะเล่าแชร์ประสบการณ์สั้นๆนิดเดียวนะครับคือ ผมเนี่ยเป็นคนนิสัยเสียมากคือตอนที่ผมทำรายการพิธีกรอะไรเงี้ยผมก็ต้องมีความกระหายใคร่รู้เนี่ยและบางทีมันก็เลยติดนิสัยชอบลองภูมิคน
อืม
ผมก็เลยถามท่านเรื่องเนี้ย เรื่องการภาวนาด้วยคำว่าเกิดดับ
อืม
ถ้าพี่ตาจำได้พี่กิ๊กจำได้เนี่ยผมเคยถามท่านว่า
จำได้
ผมเนี่ยพบว่าแทนที่เราจะภาวนาอย่างอื่น
อืม
พองยุบยุบหนอพองหนอเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะเพราะว่า มันแปลกเกิดพุทโธก็เหมือนกันผมคิดว่าถูกที่สุดเนี่ยควรจะภาวนาว่าเกิดดับ เพื่อเห็นสภาวะจริงๆอ่ะของสิ่งที่เราปฏิบัติได้ พระอาจารย์ <laughs> เหมือนรู้ว่าละจิตว่าผมกำลังลองท่านอยู่ ท่านบอกนั่นก็คือรูปแบบการยึดติดแบบหนึ่ง
อืม
ซึ่งในที่สุดจะเป็นการยึดติดการเกิดดับมากกว่าเห็นการเกิดดับจริงๆนึกออกไหม
อืมอืม
คือ ท่านตอบภายในเสี้ยวของเสี้ยววินาที
ท่านฟาดกลับเร็วมาก
คือเร็วมากอ่ะจนผมแบบเฮ้ยท่านรู้อีกแล้วว่าเราลองภูมิท่านอะไรเงี้ยคือด้วยความเคารพจริงๆอันนี้แบบเปิดเผยจากใจว่าแบบไม่ได้ลองภูมิในฐานะที่ได้ดูแคลนท่านนะแต่ว่าอยากรู้ว่าท่านรู้หรือเปล่าแต่ว่าคือแล้วทุกครั้งนะมีครั้งหนึ่งผมเล่าแบบไม่อายเลยผมร้องไห้กับคำตอบท่านอ่ะ
อืม
ในโมเมนต์ที่ผมถามคำถามท่านว่าแบบเหนื่อยนะแบบมีปัญหาถาโถมเข้ามาหลายครั้งก็เหนื่อย
อืม อืมไปช่วยคนอืม
มีความอะไรเงี้ยตั้งใจดีท่านก็ตอบง่ายๆมากเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่เยินเยอะไม่ยืดไม่เว่นเวอร์ไม่เยอะเยอะท่านบอกว่า กรุณาไม่พอกับปัญญา โอ้โหเนี่ยคือคำของท่านเนี่ยกรุณาไม่พอกับปัญญา กรุณามากไปปัญญาน้อยไปถ้าไม่ใช่คำว่าปัญญาอ่อนก็ดีแล้วแต่ปัญญาน้อยไป อะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบฮะ
อืม
ทำไมท่านรู้อีกแล้ววะแต่ว่ามันทำให้ผมน้ำตาซึมหนึ่งว่า
อืม อืม
จริงๆความหวังดีอะแต่ถ้ามันมีสติปัญญามาไม่พอไม่ทันไม่ดีพอเนี่ย มันทำให้เราทุกข์ได้นะเหมือนความรักก็เหมือนกันน่ะเรารักใครมากๆแต่เราความรู้เราหรือปัญญาเราไม่พอในการที่จะรักให้เป็นน่ะ
อืม
เรากำลังทำลายตัวเองและทำลายคนที่เรารัก
อืม
โมเมนต์ที่ท่านตอบคำถามเนี้ยผมนั่งน้ำตาซึมที่ผมบอกว่าพระอาจารย์ตอบแบบเนี้ยผมน้ำตาไหลเลยผมไม่รู้เป็นอะไรผมเหมือนแบบว่ามีคนที่เข้าใจผมและตอบคำถามที่ผมแบบแสวงหาคำตอบมายื่น
อืม
ยาวนานแล้วก็มาเจอพระอาจารย์ที่ตอบแบบเนี้ยแล้วก็อีกอันหนึ่งนะที่เป็นคติธรรมที่ผมฟังแล้วก็ผมก็โน้ตไว้เลยนะผมเป็นคนชอบจดบันทึกตั้งแต่ไหนแต่ไรผมชอบอ่านหนังสือชอบจด ท่านบอกว่าทุก ทุกเจียนตายอ่ะ แต่ไม่ทิ้งธรรม
อืม
ไม่รู้พี่ทั้งสองคนอิน
สาธุสาธุ
กับข้อไหนของท่านหรือเปล่าแต่ผมอินกับเรื่องนี้มากท่านบอกว่าโยมอี้นะทุกเจียนตายแต่ต้องไม่ทิ้งธรรมโอ้โห
อืม
พี่รู้ไหมว่ามันเหมือนกับเอ้ย <laughs> คุณไม่ต้องถามอะไรต่อแล้วอะคือแค่เนี้ย
อืม
คือคุณทุกข์ใช่ไหมทุกคนทุกข์นี่
อืม อืม
แต่เมื่อคุณทุกข์เจียนตายอะแต่ไม่ทิ้งธรรม
อืม
มันก็จบคือผมไม่รู้ทำไมท่านอัจฉริยะขนาดนี้นึกออกไหม
<laughs>
คือท่านตอบคำถามที่เราแบบ